โดยปกติแล้วการเดินทางไปไหนไกลๆนั้น ห้องส้วมสาธารณะก็เป็นสิ่งสำคัญกับคนเดินทางเป็นอย่างมากนะคะ หากมีห้องส้วมดีๆ สะอาดและปลอดภัยให้เราได้ใช้แล้วก็ เชื่อว่าการเดินทางทริปไหนๆก็มีความสุขได้ทุกครั้งไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มีตัวอย่างของห้องส้วมที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน แถมยังมีรางวัลการันตีมาฝากกันด้วย เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้ดูแลห้องส้วมที่อื่นๆ ได้ไปทำตามอย่างกันบ้างนะคะ
จริงๆแล้วห้องน้ำนี่ก็มันมันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการให้บริการของสถานีปั๊มน้ำมันนะคะซึ่งมันเป็น มันก็เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาตลอดนะคะในในเรื่องของการพัฒนาห้องน้ำนะเราก็นึกถึงลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะก็คือจะได้รับความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยเข้าไปฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องเน้นเรื่องการมีห้องน้ำให้เพียงพอแล้วก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัยให้กับลูกค้าที่ที่เข้ามาใช้บริการของเราด้วยนะคะ
สำหรับใครที่อยากให้ส้วมสาธารณะในความดูแลของตนเองเป็นส้วมที่ดีนั้น ก็ทำได้ไม่ยากค่ะ อย่างแรกที่ควรคำนึงถึงเลยก็คือเรื่องของความสะอาดนั่นเอง ภายในห้องส้วมจะต้องมีความสะอาด ไม่มีกลิ่นเหม็นรบกวน มีน้ำสะอาดให้ได้ใช้ มีสบู่เอาไว้สำหรับล้างมือ และมีกระดาษสะอาดๆไว้บริการค่ะ จากนั้นเรื่องความเพียงพอต่อความต้องการก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ และการมีห้องส้วมสำหรับคนชรา คนพิการและสตรีมีครรภ์ก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไปไม่ได้เลย ก็คือความปลอดภัยของผู้ที่มาใช้บริการนั่นเอง ทั้งสถานที่ตั้งและการแยกห้องส้วมหญิงชายอย่างชัดเจน
ความภาคภูมิใจที่บริษัทเราได้ได้ทำได้มอบให้กับลูกค้าของเรานะคะให้ความสะอาดให้ความปลอดภัยทุกเมื่อทุกเวลาที่เข้ามาใช้บริการและนั่นคือธุรกิจที่เราเราเติบโตขึ้นยอดขายเราเพิ่มขึ้น ไม่ไม่เพียงแค่ ลูกค้าที่เข้ามาใช้เพียงพอเท่านั้นแต่ว่าทำให้ ยอดขายเราเพิ่มขึ้นด้วยเสียงสะท้อนจากลูกค้าก็จะชมนะคะว่าที่นี่ห้องน้ำสะอาดมากนะคะสมกับที่ได้รับรางวัลจริงๆ
ได้ทั้งวิธีการและได้ชมตัวอย่างของห้องส้วมสะอาดปลอดภัยกันไปแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมที่มีห้องส้วมสาธารณะในความดูแลจะนำไปใช้ดูแล ปรับปรุงและพัฒนาห้องส้วมของตนเองให้ดียิ่งขึ้น เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดี และสร้างรอยยิ้มให้กับผู้มาใช้บริการของคุณนั่นเองค่ะ สนับสนุนโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข